ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะเรือหลวงแหลมสิงห์ทัพเรือภาคที่2สงขลาเข้าจับกลุ่มเรือเดวัน3ซึ่งเป็นเรือขนบุหรี่เถื่อนจับกันเห็นจับกันสดๆซึ่งหน้ากลางทะเลกันเลยครับ โดยเรือหลวงแหลมสิงห์เข้าล็อกเรือลำนี้ได้ขณะวิ่งอยู่ในระยะ 15 กิโลเมตรจากปากแม่น้ำโกลกห่างจากชายฝั่งอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส 10 กิโลเมตรห่างจากรอยต่อน่านน้ำไทยมาเลเซีย 6 กิโลเมตร งานนี้สายข่าวของกรมข่าวทหารเรือศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 และแหล่งข่าวของทัพเรือภาคที่ 2 รู้จริงรู้มาว่าจะมีเรือขนสินค้าที่ไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากรหรือว่าสินค้าหนีภาษีลงมาทางทะเลทางใต้บ้านเรา ทางพลเรือโทนเรศ วงศ์ตระกูลผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 ก็เลยสั่งการด่วนทันทีให้เรือหลวงแหลมสิงห์และก็อากาศยานออกลาดตระเวนค้นหาทันทีก็ไปพบเรือลำนี้จึงเข้าตรวจสอบโป๊ะเชะเลยใช่จริงๆมันเลยแม่นแล้วตรวจค้นในเรือก็พบบุหรี่เถื่อนเต็มลำและผู้ควบคุมเรือพร้อมลูกเรือ4คนทั้งคนไทยและต่างด้าวคือถ้าดูเผินๆนี่ก็เรือประมงดีๆนี่เองครับถามลูกเรือก็บอกว่ากำลังมุ่งหน้าไปประเทศเพื่อนบ้านได้ไงครับถึงจะขนไปประเทศเพื่อนบ้านแต่นี่มันน่านน้ำไทยจะมาขนของเถื่อนของหนีภาษีแบบนี้ไม่ได้บอกแล้วไงว่าในพื้นที่อ่าวไทยตอนล่างกว่า 100,000 ตารางกิโลเมตรที่อยู่ภายใต้การดูแลของทัพเรือภาคที่2ถึงจะกว้างแต่ไม่มีทางรอดแต่ถ้ามาดีไปดีรับรองปลอดภัยทหารเรือส่งให้ถึงบ้านเลย บอกกันไว้ตรงนี้เลยจะบุหรี่เถื่อนหรืออะไรที่มันเถื่อนๆถ้าอยู่ในน่านน้ำบ้านเพื่อนไม่ว่าแต่อย่าเข้ามาน่านน้ำไทยจับหมดไม่เหลือเห็นไหมจับกันเป็นลำๆเลยเห็นแล้วยังดูให้เต็มตาอย่าท้าอย่าลองของรับรองรอดยาก ทีนี้เรือหลวงแหลมสิงห์ก็คุมเรือเดวัน3กลับเข้าฝั่งที่ท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลา พอมาถึงฝั่งทางพลเรือโทนเรศ วงศ์ตระกูลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่2สงขลาและผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค2พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสรรพสามิตพื้นที่สงขลาและก็ศุลกากรเข้ามาร่วมกันตรวจสอบตรวจนับเบ็ดเสร็จมีบุหรี่เถื่อนอยู่ในเรือลำนี้528 ลัง 528 หีบส่วนผู้ควบคุมเรือและก็ลูกเรือส่งสภ.เมืองสงขลา ดำเนินคดีครับ หลังจากนี้ก็จะสอบสวนขยายผลมาจากไหนมายังไงใครเจ้าของ แต่ดูท่าแล้วน่าจะจอดจนเรือจมแน่ครับ อยากให้ไปฟังเสียงลูกเรือกันหน่อยครับ ว่าที่มาที่ไปของบุหรี่เถื่อนลำนี้ไปไงมาไงจะไปส่งที่ไหน
บางรู้ไหมว่าไปรับมาจากไหนหรือว่ายังไง
นี่มาจากที่สงขลา
เรือลำนี้ที่เข้ามา
ครับ
อยู่สงขลา
ไม่ก็ผมก็อยู่บนเรือแบบนี้
ไม่ของเนี่ยครับ
ผมมาเอาที่สงขลานี่นะ
อ๋อแล้วจะไปไหนครับ
ไปส่งมาเลย
อ๋อ ไปส่งมาเลยอันนี้ บางลักษณะเนี้ยบางเคยไปมากี่รอบแล้ว
สองรอบนี่
สองรอบเลย
นี่คือผลงานของทัพเรือภาคที่ 2 และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ นี่แค่ผลงานชิ้นแรกของการเริ่มต้น ปีงบประมาณ 68 ซึ่งเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคม 67 จับเรือขนบุหรี่เถื่อนยกลำกันเลยยังครับ นี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ได้มันกันต่อแน่ครับ ภายใต้การนำของพลเรือโทนเรศ วงศ์ตระกูล ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 และผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 คอยติดตามนะครับ ท่านผู้ชม